ต้องเสี่ยงออกไปนอกตัวบ้านเพื่อไปเอาโดรนที่อยู่ในรถให้ได้เพราะจะได้บังคับโดรนบินสำรวจดูรอบๆตัวบ้านเพื่อรอดูสถานการณ์ต่อจากนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อและพอเพื่อนสนิทคว้าโดรนออกมาจากรถได้แล้วพวกเขาก็รีบพากันวิ่งหนีกลับเข้าไปในบ้านทันทีและเริ่มบังคับโดรนบินสำรวจบริเวณรอบๆและที่แรกที่แอนเดียสบังคับโดรนบินไปสำรวจคือสุสานที่ฝังโลงศพของคาปูชิน่าบาเลริน่าแต่พวกเขาก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรเลย
بالتأكيد. هذا هو نفس الشيء تماما. أعتقد أنهم كانوا في منتصف دفنه. نعم، أرى أن حارس المقبرة يفعل هذا الآن لأنه لا أرى أي من الشخصيات. إنه.